บายดีสบายดีอันแม่แม่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดียามเที่ยงเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดที่น้ำตกตาดอย่างแกงยุยแกงหยังเกาะ แกงหยังวะลืมแล้วขอโทษเด้อจำไม่ได้เราจะว่าแกงหยัง นี่พี่น้องมันก็สิมีโขดหินย่างเข้าไปเหมาะ เหมาะแก่การมานอนเล่นเนาะ โหนมันเป็นสายน้ำเนาะสายน้ำเย็นนะพี่น้อง ป๊าดน้ำใสอะไรเห็นฮอตโตป่ารถแนวนี้นะ น้ำก็สิไหลอย่างซี่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างเทิงเนาะ
โอ้ยไม่ปีนเขาเว้ย
อ๋อมีปีนเขาอ่ะ อันนี้คือ เออมีหอนสลิงน้ำ อันนี้ผู้บ่าว บ่าวขับรถพี่น้อง
โซดา
โสดเด้อว่าสัน พี่น้อง มีบันไดขึ้นอีก เป็นแนวไหนอ่ะต้องไปกราบพระก่อนบอกอยู่ข้างเทิง ข้างเทิงจะเป็นพระพุทธรูปเนาะ เป็นพระพุทธรูปนั่นเองครับพี่น้องครับ
อ๋อเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเนี่ย
แม่ซื้อเพิ่นกะวังสงวนเนาะ เพราะตอนนี้เพิ่นกำลังปิดเฮ็ดทางอยู่ แต่ก็ ยังมีพอให้ลิ่นอยู่เนาะ แล้วก็สิย่างครับอื้อเนาะคุณอามีแมงไม้มีหยังห้องเนาะแบบ
แม่น
ธรรมชาติสุดๆเลยนะพี่น้องเสียงน้ำเสียงแมงไม้ โอ้ย แมงตะอีแมงตะอีโด่งบ้านเฮา ป่านี่ก็แบบ คาดว่าเงียบกับบ่แม่นเงียบเพราะมันมีเสียงแมงไม้พี่น้องเนาะมันก็ทำให้อบอุ่นในการเดินป่าเนาะแบบ ฟังเสียงแมงไม้ฟังนั่นฟังนี่ไปเนาะ ถ้ามันเงียบหลายมันก็สิอันวังเวงอันนี้คือแบบ บรรยากาศได้เลย
จะจำได้เลยคะหนู
หมายหมายถึงว่า ได้แบบความสบายให้เขามาเดินป่าเดินดงอย่างซี่เนาะ เขาก็สิมีแบบ อุ่นใจนะพี่น้อง โอ้ประมาณนี้ โอ้ยไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งเครื่องน้ำ
ปรับปรุงเป็นการ
นี่ในที่สุดก็ฮอดแล้ว
ทาง
เอามีครัวขามด้วย เออมันแต่ว่ามันหักแล้ว
เจ๊ดามมาหาหน่อไม้เร็ว
อู้ หัวกะหักแล้วพี่น้อง อ่า อ้าย
น้ำทางถูกบอก
ในที่สุดก็มาฮอดแล้วดูน้ำต้นตาด โอ้
ไปนั่งเยอะ
งามมาดิ งามมาดิพี่น้องน้ำเย็นน้ำใสค่ะคือยังนี่
นี่ยังโมแมนตา
นี่ยังบ่แม่นตาดที่เขาจะไป ตาดอยู่เทิงเนาะอันนี้คือแบบน้ำไหลลงมาอีก ถ้าต้องได้ข้ามน้ำไป นี่ อู้ลำบากในการเดินทางมาก แต่ทุกคนก็สู้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังข้ามมาเนาะ สามีก็จะได้เอียงนี่ ข้ามมาระวังหน่อยเด้ออาเทนเด้ อาเทนก็ยังมัดเชือกมัดอย่างอยู่เนาะ โอ้
ก็ได้พักกูด
โอ้ยคุณอาก็เห็น
อ๋อ ก็มาอื่นมากินเลยหรอก
เมื่อเมื่อก่อนนะมันสิมีอันครัวย่างข้ามเนาะบัดนี้นะมันบ่มีครัวเราก็เลยต้องย่างข้ามน้ำแบบนี้ ขึ้นมาฮอดก็สิมีบอลเล่นเออ ที่จริงก็มีคนมาเล่นหลายอยู่แล้ว บ่ได้มีแต่เฮาได้มานะนะ โอ้ย ป๊าดโดด <laughs> เออเฮาก็ต้องได้โดดเลยแหละแนวนี้นะ
ว้าว
เฮ้อผู้บ่าว
คุณพ่อเนี่ย
แกงแกนร่อนพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องเอาอาเทนเด้ ขึ้นไปอีกค่ะพี่น้องคะ ขึ้นไปให้สุดแล้วไปอยู่ที่วิวสวยๆข้างบนค่ะ อันนั้นจะเป็นบนโหนสลิงนะคะ ที่โหนสลิงเดิมที่โหนสลิงอันเก่าเนาะ
เขาอยากใส่
ตอนนี้เขายาใส่แล้ว น้ำไม่ไล่น้ำไม่เหี้ยพี่น้อง รู้สึกว่าเมื่อยเลย ขออนุญาตเด้อจะป่าจะเขาเอ้ยขออนุญาตเด้อขอ เดินทางมา ถ่ายคลิปเนาะมาเบิ่งธรรมชาติเด้อ
มันไหลมันเล่นอยู่ข้างล่างนะ
อ่าเก็บน้ำ
ตอนหมอนตัวใหม่กูเจ้าเนี่ย
ต่อมาสิมีก้อนหน่อไม้ เออหน่อมันจะออกเป็นสีแดงได้ นี่นะ หน่อมันออกเป็นสีแดงกับสีเหลืองพี่น้อง ทำไมหลายหลาย ต้องใส่ความลำบากในการปีน แต่ก็ภาษาเมื่อวานนี่ แต่รู้สึกว่าเมื่อยกว่าเมื่อวานนี่ เพราะว่า สวยแล้วเขามาหอดกัน
น้ำนะพักเอาลงมาเยอะ จากรถ
แล้วอีจอยเด้ ไปก่อนแล้ว ป้าดเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วคุณอาอยู่ไกลๆนู่น เห็นแล้ว วุ้น อยู่ไกลๆคุณพี่น้องอันนี้อย่างบอกอันนี้ น่าจะบอดโขนสลิงเนาะ ใกล้ฮอดแล้วเด้อ เนมเห็นแล้วหน่อไม้เนี่ยนะพี่น้องสะอ่อนเด้ โอ้ขยะอยู่ ขออนุญาตเด้อ ได้ยินเสียงน้ำตนตาดแล้วพี่น้องเราก็จะใกล้ที่ฮอดจุดหมายแล้ว คุณอาคุณอาก็จะเดินมาทีหลังเอาอาเทนเด้ อาเทนเด้ มานำรางหมู่พี่น้อง อันนี้ก็สะพานเสียวเสียวอยู่เด้ออันเพราะว่าดีแต่มันเป็นเล็กทั้งลุม มาก็ยังบ่ฮอดอยู่ยังขึ้นไปเทิงอีก ยังขึ้นไปอีก สู้ค่ะทุกคนสู้ค่ะ กรู อันนี้กกยางอันนี้อันนี้กกยางนี่ อ๋อ ปาดงามอะไร ยิง ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์ขนาดนี้แล้ว น้ำตกลงมาแต่ภูเนาะพี่น้อง
ว้าว สวยมาก
โอ้ ฮอดเลยเด้อ อ่า
การของเรา
น้ำเนี่ยถือเอาจอกน้ำนะบ่มีจอกใส่เลย
ล่มมาละ อายน้ำโตมาเรียน
ฟ้า อาย อายน้ำฮะนะ ลมแห้งอายน้ำนะพี่น้องน้ำตกเนาะ เราได้บรรยากาศอะไร ตอนนี้อาดามเรากำลังลงไปเนาะ ทุนทันทุนทันพี่น้องเสียงน้ำโตน คนฮ้อนมาละหายเมื่อยรถ อ๋อ พี่น้องมันเรื่องพระราชก็มัน เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุเลย
แม่หัวใจบอกมันก่อน
บ่แม่นลมบ่แม่นลม แรงกระแรงกระทบจากน้ำโตน อ่ากสิมีคนมาอยู่หลายคนเนาะ คุณอาย่างตามมานะย่างตามก้อนหินเด้อ
ก็เย็นแล้วนะ
งามมาเลย พี่น้องเข้ามาใกล้ๆนั่นนี่เขาจะเห็นแสงสีรุ้งของอัน แสงอันตะเวนเนาะ ส่องใส่กับน้ำมันก็จะเห็นเป็นแสงสีรุ้งถ้าเขาเข้าไปใกล้ๆแต่ว่า บ่สามารถเข้าใกล้ได้พี่น้อง
มาอยู่นี้เอากระเป๋านั่นไปไว้
นี่ ป้าพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกพี่น้อง เย็นนะเอ้ย เออ เย็นตัวพี่น้อง ก็น้ำตกพี่น้อง โอ้เย็นเลย โอ้ โอ้โอ้งาม อ่ะลุยลุยลุย เออไล่พูดพูดพูด นะแล้วแห้งพี่น้อง ต้นลมพี่น้อง อืม
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่จากร่วมงาน ป่า
เออ
ตามหาความตก
หาน้ำตกพี่น้อง
ที่ ภาพทุกอ่ากว่าท่องเที่ยวอยู่อ่าที่ที่อ่าน้องแขกน้องนี่แล้วก็ ธรรมชาติน้ำตกของกันน้ำแฝงเลย กระทั่ง
ต้องเอาทุกช็อตนะคะ ปาดาวก็กำลังจะไปค่ะ แน่มาแน่มาแน่มา อยู่เลยพี่น้อง สูงเลย สามีก็กำลังจะเข้าไป เออเข้าไปหันยักเข้าไปอีกยิงยักเข้าไปอีกสิท้ายรูป ยักเข้าไปน้ำเขานั้น โดย โอ้คุณเอาหันหน้ามาคุณเอาหันหน้ามา เด้ โอ้ยมวนเด้ เออยิงเป้าออกมา นี่ก็จะเป็นบอลเล่นน้ำเนาะเออสามีเราเป็นอะไร คนเต้ตัวเบาจ้อยๆนึง เปียกเบิดพี่น้อง
อืม ไป ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อีเอื้อย นะอ่ะ
โทรศัพท์ไปจ่อย
อีเอื้อย ครั้งแรก พูดได้ค่ะคุณ สาวอ่ะ จากแรกชีวิต โอ้โหขอโทษ เย็นเย็นค่ะ เลยเลย ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้อง แบบ เอาเด้อเด้อ ไป
พี่น้องจ้าเล่นน้ำกับม้วนม้วนพี่น้อง เสร็จแล้วน้ำแห้งเนาะ ตอนนี้คุณเอาคุณ เอาบอยเอาหมีแล้วก็ไกด์นำเที่ยวเราหนูวันกำลัง อ่าให้ถ่ายรูปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำตนตาดกับแบบว่าโอ้โหตนลงมาสูงอะไร <laughs> ตนแล้วมาสูงแหงสูงแหงพี่น้องเขาก็พี่เราถึงเนาะนั่นไง ช่างภาพกับ อ่าเนี้ยก็ ถ่ายรูปกันพี่น้องนี่ปฏิถ่ายรูปคู่กัน นี่สองคนเลย กับไกด์นำเที่ยวเรานั่นเองค่ะ <laughs> นั่งถ่ายรูป <laughs> พี่น้องก็ขอเก็บบรรยากาศไว้ที่นี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวอยู่ใส่เนาะเราจะอัปเดตให้ดูตลอดนะคะยังไงฝากติดตามพวกเราทีมงานบ้านสีเขียวทุกคนด้วยนะคะงั้นก็ฝากดูคลิปให้จบคลิปแล้วก็ฝากดูโฆษณาให้จบโฆษณาเพื่อจะได้ อ่าเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปของเซิร์ฟเวอร์ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันจ้า สวัสดีค่ะ